หายไปตั้งสองวันวันนี้กลับมาละนะญาติก็เลยต้องผูกแขนรับขวัญเพราะหลายคนก็เชื่อว่าที่หายไปอ่ะเพราะว่าผีตายโหงพาไปโอ้น่ากลัวจังนะคะภรรยากับญาติเมื่อเจอคุณตาก็ต้องผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญคุณตาทองคำค่ะอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะเคยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหัวสิงที่สแกโพลงอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะคุณตาอยู่ดีๆก็หายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่บ่ายของวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะคะจนเมื่อคืนวานนี้โอ้เจอคุณตาดีใจก็ดีใจนะแต่คุณตาสภาพนี่คือซูบผอมอิดโรยหิวโซ พร้อมกับมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปโซ่ก็ขาดไปด้วยพูดจาก็สับสนนะคุณตาน่ะไม่รู้ว่าอะไรยังไงก่อนที่จะเจอตัวคุณตาทองคำเนี่ยญาติก็ไปเชิญหมอทรงมาทำพิธีที่บ้านตามความเชื่อไงเพราะตอนแรกก็ไม่รู้จะทำยังไงหาไม่เจอเนาะเข้าทรงตั้งแต่สิบโมงกว่าจะเสร็จพิธีบ่ายโมงหมอทรงบอกอย่างนี้ ตาทองคำเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะแต่ถูกวิญญาณผีตายโหงพาไปเพราะครอบครัวผิดสัญญาไม่ไปสร้างศาลเจ้าที่หลังใหม่แทนศาลเดิมที่มันผุพังให้ก็เลยทำให้วิญญาณเล่ร่อนไม่มีที่สิงสถิตนะคะทีนี้ ทางด้านของภรรยาของคุณตาทองคำคุณยายจวนนะคะ <coughs> เล่าให้ฟังบอกผีตายโหงมาสื่อสารผ่านหมอทรงนะว่าถ้าหากว่ารับปากจะสร้างศาลให้เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยตัวคุณตาทองคำกลับมาและจะปล่อยมาไม่เกินบ่ายสามโมงซึ่งคุณผู้ชมมันเหลือเชื่อแปลกมากพอทำพิธีเสร็จนะคุณยายรับปากเสร็จสับเรียบร้อยว่าเดี๋ยวทำศาลให้ใหม่ผู้ใหญ่บ้านโทรมาบอกเลยเจอแล้วเจอตัวคุณตาทองคำแล้วอยู่ที่สภ.สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเรื่องนี้ประหลาดใจมาก ประหลาดใจด้วยดีใจด้วยทั้งญาติพี่น้องอะไรก็ดีใจกันใหญ่เลยยายจวนบอกว่าปกติสามีจะชอบไปนอนที่กระท่อมนาใกล้ๆกับบ้านลูกแล้วจะขี่รถมาเอากับข้าวไปกินวันละสามมื้อแต่ว่าวันที่หายตัวไปอ่ะกลับมาเอาข้าวที่บ้านแล้วขี่หายไปเลยก็เข้าใจว่าไปกระท่อมตอนแรกแต่ตากลับมาตาถามว่าได้กินข้าวหรือเปล่าตาบอกว่าเขาเอาข้าวให้กินแล้วเขาไหนอ่ะยายก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นข้าวทิพย์ที่วิญญาณผีตายโหงพาไปเอามาให้กินหรือเปล่า ลองฟังคุณยายดูนะคะ
ทำกับข้าวเสร็จก็รอ พอทีนี้หลานอยู่ทางนู้นเลย ไม่เห็นตามายายเห็นตาไหม เห็นตาเอาข้าวไหมแม่เขาทำงานอยู่บ้านกรวดนี่แหละถึงได้รู้ว่าตาหายลูกเอาเข้าทรง
เขาครูมาเข้าทรงถึงรู้ว่า
ถึงรู้ว่าแกไปทางไหนทางไหนเขาก็บอกจ้ะทีนี้เขาว่าแกไม่ได้ตายหรอกพวกผีตายโหงพาแกไป ตอนแรกแกไปทางนี้ไปทางบ้านไซโยงลูกสาวก็ไปตามทางนู้นครูเข้าทรงนะเขาบอกว่าอ้อมไปนี้ก็ไม่รู้เตลิดไปไหนอย่างนี้นะลูก
เนี่ยค่ะแล้วคุณตาว่าไงอ้าวคุณตาปลอดภัยกลับมาแล้วใช่ไหมคะเราก็ไปสัมภาษณ์คุณตาคุณตาบอกว่าตาเนี่ยไปนอนที่กระท่อมนาไปดูควายไม่ได้หายไปไหนและจำไม่ได้ด้วยว่าไปอยู่ร้อยเอ็ดได้ยังไงเออคุณตาไปอยู่ร้อยเอ็ดได้ยังไงอะนะทางนี้คุณตาอายุมากหรือเปล่าประกอบกับเมื่อหลายปีก่อนนะคุณตาเคยประสบอุบัติเหตุกระทบกระเทือนทางสมองนะคะแต่เราก็สัมภาษณ์ให้คุณผู้ชมได้ลองฟังคุณตาดูค่ะคุณตาหายไปไหนมาคะลองฟังดูนะคะ
ไม่ไปเนาะไปถึงตะเคกระท่อมเราหมูวัวควายเราก็เราก็อยู่นั่นแหละ เราอยู่ประจำ
แล้วตัวเองไปโผล่อยู่ร้อยเอ็ดได้ไง รู้ไหมคะ
ไม่รู้หรอก
ไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้
เนาะ
ส่วนการที่หมอทรงมาแนะนำให้สร้างศาลเจ้าที่หลังใหม่อ่ะเพื่อไม่ให้
นอนมาก็คนเดียว
ใครก็ตามมาพาตาทองคำไปไหนอีกครอบครัวก็เลยปรึกษากันว่าเอาไงเพื่อความสบายใจละกันเดี๋ยวจะสร้างตามทิศใต้ของบ้านตามเดิมแล้วก็ได้นำหัวหมูสองหัวพร้อมเครื่องเส้นไหว้มามาเส้นไหว้ตรงศาลตรงนี้ก็เชื่อว่าถ้าหากว่าสร้างศาลเสร็จละครอบครัวก็น่าจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ
ครับ
ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ
อ่า
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง